อืม ถึงคราวของชาวราศี ธาตุน้ำ กินน้ำโชว์นะอ่ะมาดูกันซิว่า ไพ่ประจำตัวคืออะไรนี่ไพ่ประจำตัวคือคนช่างฝันครับ เป็นเดือนแห่งความช่างฝันครับมีอะไรหลายๆอย่างในหัวเยอะ คุณว่าจริงหรือเปล่า เดือนธันวาคมนะครับชาวราศีธาตุน้ำ ตอนนี้ไอเดียแม่งบรรเจิดเลยมีหลายสิ่งที่อยากทำมีหลายสิ่งที่อยากจะไปอยากจะเป็นต้องการ มันฟุ้งไปหน่อยครับในช่วงเดือนนี้ ก็เป็นเดือนแห่งการทบทวนอะไรหลายๆอย่าง แต่เป็นการทบทวนที่ดีนะครับมันอาจจะทำมาสู่จุดเปลี่ยนบางอย่างก็ได้ ใครที่ฟังถึงตรงนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยมาฟังกันต่อนะครับชาวราศีธาตุน้ำ ใบที่สองคือเจ็ดเหรียญครับ สิ่งที่คุณอดทนรออยู่ผมไม่แน่ใจว่าคุณกำลังรออะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักก็ดีนะฮะในเรื่องของงานก็ดีเงินก็ดี มันอาจจะยังไม่เห็นผลในตอนนี้นะฮะ แต่เห็นผลแน่ภายในอีกสองเดือน รอหน่อยได้ไหม รออีกนิดนึงนะฮะเจ็ดเหรียญเนี่ยสื่อถึงการท้องก็ได้นะถ้าเกิดใครอยากท้องท้องได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือการอดทนรอผลผลิตบางอย่างแต่เป็นไพ่เงินที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเงินมีแน่ในปีนี้นะในในเดือนนี้ชัวร์ ใบต่อมา เหมือนคุณเหนื่อยอะเออคุณมีหลายสิ่งที่อยากทำแต่คุณก็เหนื่อยเหลือเกินอยากพักอยากหยุดไม่อยาก จะ คิดอะไรละขอพักหน่อยได้ไหมเดือนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมาทั้งปีละโปรเจกต์อะไรก็เยอะแยะมากมายรู้สึกว่าอยากพัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะพักคุณจะได้พัก แต่เป็นการพักผ่อนที่ดีนะเพราะคุณจะนำพามาสู่โอกาสใหม่ๆถึงแม้ว่าจะมีสิ่งแวดล้อมแย่ๆทำให้คุณรู้สึกแย่แต่คุณจะรู้สึกดีขึ้น พักพักบ้างก็ดีเนาะ ใบที่สี่ นะพูดถึงสามคทาคุณแพลนถึงการทำอะไรบางอย่างยังคงยืนยันเรื่องนั้นนะครับคุณกำลังมีสิ่งบางสิ่งที่คุณอยากจะทำต้องการต้องการจะไปสิ่งที่คุณอยากจะมี มันจะได้ แต่คุณต้องห้ามหยุดนะครับมันเป็นเส้นทางที่คุณจำเป็นจะต้องเดินเพื่อไปสู่จุดหมาย เพราะฉะนั้นคุณจะมาท้อมาแท้ในจุดนี้ไม่ได้แน่นอนครับคุณอาจจะพักพักได้ครับพักเพื่อไปต่อ มีโอกาสดีๆรออยู่ นะที่น่าสนน่าสนใจที่สุดก็คือเปิดใบนี้มาได้ ใบสุดท้ายครับ ไพ่ความหวังครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่เป็นพระพิฆเนศครับ สีทองด้วย ผมไม่แน่ใจว่าการที่คุณได้เห็นไพ่ใบนี้ มันจะทำให้คุณรู้สึกอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่ผมพูดเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ คุณกำลังดวงตกคุณกำลังมีปัญหาลองมองหาพระพิฆเนศดูครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ได้ที่คุณนับถือเขาจะพาคุณช่วยให้ชีวิตดีขึ้นหนุนดวงขึ้นอุปถัมภ์คุณถ้าคุณเชื่อคอมเมนต์กันหน่อยและกดแชร์คลิปนี้กระจายไปครับ